来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 、テケテケテッテンテン、ピーピピピプペポガッチャンモ。
เรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชร วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการหาผลลบที่มีการกระจาย สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับครูฝนอีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่องการหาผลลบที่มีการกระจาย ครั้งนี้เป็นการเรียนครั้งที่สองแล้วนะคะ เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าการหาผลลบที่มีการกระจายก็คือ การยืมนั่นเอง หลักการเหมือนเดิมเลยจ้า ตั้งหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ให้ตรงกัน เริ่มการลบจากหลักหน่วย แล้วค่อยไปหลักสิบ ไปหลักร้อย และที่สำคัญ เมื่อตัวเองไม่สามารถลบได้แล้ว จะต้องยืมในหลักถัดไป อย่างเช่น หลักหน่วยไม่พอลบ ไปยืมหลักสิบ หลักสิบไม่พอลบ ไปยืมหลักร้อย ยังไม่หมดนะคะ ถ้าเรายืมถูกยืมไปแล้ว ค่าของเราก็จะลดลง แต่ถ้าเราไปยืมของเขา ค่าของเราก็จะมีมากขึ้น เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ แล้วก็เป็นการทบทวนเรื่องง่ายๆกันอีกครั้งหนึ่ง หกร้อยสามสิบสี่ ลบ ห้าร้อยเก้า นักเรียนเห็นไหมคะว่าหลักหน่วยเนี่ย มีแค่เท่าไหร่ สี่ เห็นไหมคะ สี่ลบเก้า ได้เท่าไหร่เอ่ย ลบได้ไหม ลบไม่ได้ ค่าไม่พอให้ลบ ต้องทำยังไง ไปยืมที่หลักสิบ สามใจดีจ้ะ ให้ยืมไปเหลือ สอง เห็นไหมคะ สี่ถูก ไปยืมเข้ามาแล้ว ได้ สิบสี่ สิบสี่ลบเก้าเหลือ ติ๊กตอก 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 นี่ เหลือห้าค่ะ และสองลบศูนย์ก็ได้สอง ในหลักร้อย หกลบห้าก็เหลือ หนึ่ง คำตอบคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ นี่ข้อหนึ่งผ่านไป ต่อไป สี่ร้อยห้าสิบแปด ลบ สองร้อยเจ็ดสิบแปด หลักหน่วยเริ่มได้เลยค่ะ แปดลบแปดเหลือ ศูนย์ แต่ห้าลบเจ็ดไม่พอนะคะนักเรียน นักเรียนต้องไปยืมที่หลักร้อยก่อน สี่ก็เลยเหลือแค่ สาม ห้าก็กลายเป็น สิบห้า สิบห้าลบเจ็ดเหลือ แปด สามลบสองเหลือ หนึ่ง คำตอบข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ นักเรียนสังเกตดูว่า ถ้าที่ครูฝนมักจะย้ำเสมอว่าเราต้องลบจากหลักหน่วยไปก่อนนะ และถ้ามันไม่พอให้ยืมในหลักถัดไปในหลักที่มีค่ามากกว่าหลักของเรานะคะ มา ข้อต่อไป สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ลบ สองร้อยห้าสิบสี่ มีแค่หนึ่งลบสี่พอไหมคะ ไม่พอแน่นอน ต้องไปยืมหลักสิบก่อน เก้าถูกยืมไปเหลือ แปด หนึ่ง ยืมเข้ามาแล้วกลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลบสี่เหลือ เจ็ด ค่ะ แปด ลบห้าเหลือ สาม สอง ลบสอง เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือศูนย์นะคะ นักเรียนไม่ต้องใส่ลงไปก็ได้ค่ะ นี่ ข้อสามผ่านไป เห็นไหมคะว่าไม่มีอะไรยากเลย มาดูข้อต่อไป เจ็ดร้อยสามสิบหก ลบ ห้าร้อยห้าสิบห้า หก ลบห้าเหลือ หนึ่ง นักเรียนคะ นักเรียนอย่า อย่าลืมนะคะ พอเวลาเราทำเรื่องของการลบที่มีการกระจายเดี๋ยวเราจะเพลิน เจอตัวเลขไหนก็จะยืมหมดยืมหมด อย่างหกเนี่ยไม่ต้องยืม หกลบห้าได้นะคะ นักเรียนไม่ต้องยืมนะ สามลบห้าไม่ได้อย่างเงี้ยต้องยืมและไปยืมเจ็ดนะคะ เจ็ดก็เลยเหลือแค่หก สามเลยเป็นสิบสาม สิบสามลบห้าได้แปด หกลบห้าเหลือหนึ่งนะคะ ผ่านไปแล้วข้อสี่ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายกัน สามร้อยหกสิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ศูนย์ลบเจ็ดไม่ได้แน่นอน ต้องไปยืมนะคะ หก ยืมหกมา หกก็ได้ห้า จากศูนย์ก็กลายเป็นสิบ สิบลบเจ็ดเหลือ สาม ห้าลบสี่เหลือ หนึ่ง สามลบหนึ่งเหลือ สอง เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวครูฝนจะเปิดตัวเลขให้นักเรียนดู นักเรียนนะคะ ที่เราเรียนผ่านกันไปในวันนี้ เป็นการทบทวนเรื่องการหาผลลบที่มีการกระจาย หลักการที่หนึ่ง ตั้งหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยให้ตรงกัน เริ่มลบจากหลักหน่วย แล้วค่อยไปหลักสิบ ค่อยไปหลักร้อย ถ้าค่าไม่พอ ค่าในหลักหน่วยไม่พอให้ไปยืมหลักสิบ ถ้าหลักสิบไม่พอให้ไปยืมหลักร้อย ตัวไหนที่ถูกยืม นักเรียนอย่าลืมขีดค่าแล้วก็ลดค่าลงมา ใครยืมมาแล้วก็ไปเพิ่มค่าให้เขานะคะ คำตอบก็จะง่ายมาก วันนี้หมดเวลาแล้วครูฝนก็ให้นักเรียนเหมือนเดิมเลยค่ะ ลอกโจทย์ที่เราทำที่ครูฝนยกตัวอย่างนะคะ ลงไปในสมุดจำนวนห้าข้อค่ะ วันนี้บ๊ายบาย
来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 テケテケテッテンテン。ピーピピピブペポガッチャンモ。